วิจารณ์ให้แซ่ดครูเบียร์ร่ำไห้หนักแจงดราม่าเก่งลายพรางน้องเนย จากที่ทราบกันว่าเก่งลายพรางและจอยได้เลิกรากันแล้ว และทางด้านเบียร์นุติยาได้มีการเชิญเก่งลายพรางและเนยภรรยาเก่าอีกคนของเก่งมาไลฟ์ขายของด้วยกันในวันที่ 29 สิงหาคม 66 นี้ทำเอากระแสดราม่าร้อนขึ้นทันที งานนี้ครูเบียร์ได้ร่ำไห้ชี้แจงพร้อมขอยกเลิกงานโดยบอกว่าหนูขอโทษหนูไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่ได้มีเจตนาเอามาเพื่อเชิดหน้าชูตาอะไรเลยเรื่องพวกนี้หนูยอมรับเพิ่งมารู้เรื่องการตลาด เพราะหนูให้ไปเป็นก้อนแล้วก็ถ้าใครมีชื่อหรือทำให้กาแฟดังก็เอามา พอมีปัญหาหนูก็บอกขอแคนเซิลเขาได้ไหมไม่เอามาอีกแล้วหนูไม่ได้มีเจตนาดราม่าเพื่อขายของ เพียงแค่อยากออกมาชี้แจงส่วนของพี่เก่งก็คุยแล้วว่าเอาแค่เนยกับครอบครัวมาไลฟ์ได้ไหมแค่นั้นเอง ขอโทษจริงๆไม่ได้มีเจตนาจริงๆ